กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องสิมาเว้าในส่วนของเรื่องที่เป็นดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ ของทางคุณแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง แต่ล่าสุดพี่น้องที่ในส่วนของทางผู้จัดการนิลุยเนาะ ผู้จัดการคุณแพรวพราวก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้องนะ หลังจากที่ทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเรื่องดราม่านั่นล่ะพี่น้อง แล้วทางคุณนิลุยก็เข้ามาเม้นกำลังใจไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า กำลังใจนาง อย่าคิดหลาย ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกอีกว่า ไผให้กำลังใจเฮา คนนั้นผิดเบิด งึดอยู่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นทาง FC ของทางคุณแพรวพราวก็กดไลค์กันรัวๆเลยพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในส่วนของทางพระเอกซันก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง FC ถึงขนาดบอกกับทางคุณแพรวพราวไว้แบบนี้ บอกว่า พรุ่งนี้พาไปอำเภอนะคะ ว่าซั่นว่า เปลี่ยนชื่อลาออกวงการไปใช้ชีวิตเงียบๆ ว่าซั่นว่า เอาบาดนี้พี่น้อง ถึงขนาดจะให้ทางคุณแพรวพราวลาออกจากวงการนี้ทันทีพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นจั่งใดพี่น้องในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นกะเว้าถึงอดีตบอกว่า สิ่งหนึ่งที่อยากรู้มากๆ คือผู้ชายคนนั้น วงเล็บอดีต ว่าซั่นว่า ทำไมมันมามีอิทธิพลเหนือสิ่งอื่นใด ว่าซั่นว่า ทำให้คนบ้าคลั่ง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ให้คนเป็นเดือดเป็นแค้นแทนตัวเขาได้มากขนาดนี้ ว่าซั่นว่า มันเพราะอะไร คนเราถึงเป็นกันได้ขนาดนี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกแบบนี้ แล้วเพิ่นก็บอกอีกว่า อันนี้น่าตกใจจริงๆ เพราะเพิ่งเคยเห็นคนไทยเป็นแบบนี้กัน ว่าซั่นว่า เคสคนอื่นไม่เห็นเป็นกันขนาดนี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง งงมากๆ ปานเขาเป็นเทวดาลงมาจุติ ว่าซั่นว่า ใครก็แตะต้องไม่ได้ ดีแล้วถูกทุกอย่าง ว่าซั่นว่า ทำอะไรดีไปหมดทุกอย่าง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ใครไม่เห็นดีไม่อยู่ข้างเขา โดนตัดสินผิดและชั่วทุกคน ว่าซั่นว่าพี่น้อง มันขนาดนั้นจริงๆ หรอ คนเราตอนนี้ ว่าซั่นว่า เอาบาดนี้พี่น้อง ทาง FC บอสบิ๊กกะบ่พอใจทันทีพี่น้อง บอกว่า กะย้อนการกระทำตั๊ว เขาเป็นคนดีกะต้องมีคนฮักคนหอมเขาตั๊ว ว่าซั่นว่า ในส่วนของคนที่ทำกรรมสิ่งไหนมันก็สมควรได้รับกรรมสิ่งนั้น ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้อง เดือดกันบ่จบพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องไหนพี่น้อง แต่ในส่วนของทาง FC ของทางคุณแพรวพราวก็เข้ามาส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าคนดีเทวดาคุ้มครอง คุณพ่อคุณแม่ปกปักรักษาเด้อ น้องแพรวสู้ๆเด้อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายท่านกะส่งกำลังใจให้ทางคุณแพรวพราวเนาะ รวมถึงผู้จัดการคุณแพรวพราวด้วยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า